สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาแก้นะครับปัญหานะครับที่หลายๆคนเป็นก็คือจำรหัส Facebook ไม่ได้นะครับ คือแบบว่าเราเข้า Facebook ทุกวันถูกไหมครับแต่เราไม่ค่อยได้ล็อกเอาท์หรือ ออกจากระบบ มากเท่าไหร่นะครับจึงทำให้เราไม่ค่อย อ่าล็อกอินเข้าแล้วเราจำรหัสไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับหลายๆคนเป็นนะครับผม ก็วิดีโอนี้ผมก็เลยมีวิธีมาแก้ให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าจำรหัสไม่ได้นะครับ ให้เราไปที่ขีดสามขีดครับผม เลื่อนลงมาครับ มาหา การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ทางลัด ไปการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม มาตรงนี้ครับ เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เป็นรูปกุญแจเห็นไหมครับ ตรงนี้เลย อ่า แล้วหลายๆคนคงตก อ่า เข้า เข้ามาเปลี่ยนทำไม เพราะว่าจำรหัสไม่ได้ เพราะเราต้องยืนยันรหัสปัจจุบันถูกไหม ผมไม่ได้ให้มาเปลี่ยนแบบนี้นะครับ คือผมจะให้คุณผู้ชมมาลืมรหัสผ่าน เนี่ยครับ เขามีปุ่มให้เรากด ลืมรหัสผ่าน นะครับ ตรงนี้นะครับคือสำคัญมาก ตอนคุณผู้ชมสมัคร Facebook ไปนะครับ คุณผู้ชมใช้เบอร์โทรหรืออีเมลสมัครนะครับ หรือยืนยันสองอย่างก็ได้ ยิ่งดีเลย ถ้ายืนยันสองอย่างเหมือนผมเนี่ย ในที่นี้นะครับ ถ้าใครสมัครด้วย อีเมลนะครับ ก็เลือกอีเมลนะครับ แล้วต้องจำอีเมล รหัสอีเมลตรงนั้นให้ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปดู อ่า รหัสจาก Facebook ที่เขาส่งมาให้ว่ายืนยันตัวตนนะครับ หรือถ้าใคร ยืนยันด้วยเบอร์อันนี้ง่ายหน่อยครับ ก็คือเขาจะส่งมาให้เราเลย อ่า ในที่นี้ผมขอเลือกเบอร์นะครับผม แล้วกดถัดไปเลยครับ อ่า รอสักครู่นะครับ เนี่ยครับ ผมรอยืนยัน รอให้เขาส่งข้อความมา โอเค ส่งมาแล้วครับผม โอเค หกตัวนะครับ กดถัดไปเลยนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ เขาก็จะให้เราใส่รหัสใหม่เลยนะครับ ในที่นี้เราก็เลือกรหัสที่เราต้องการจะใส่เลยนะครับ ผมขอย้ำนะครับ รอบนี้ต้องจำให้ได้นะครับ นะครับ รอบนี้ต้องจำให้ได้นะครับ อ่า แล้วกดถูกตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดถัดไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม คราวนี้นะครับเขาจะบอกว่าคุณได้เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว หากคุณคิดว่ามีผู้อื่นอาจทราบรหัสผ่านเก่าของคุณนะครับ สิ่งที่ดีคือคุณควรออกจากระบบเชื่อมต่อผ่านทางโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ใดๆ และตรวจสอบเปลี่ยนแปลงที่เพิ่งเกิดขึ้นกับบัญชีของคุณนะครับผม หมายถึงว่าให้เราตรวจสอบอีกทีนะครับ ว่าตรวจทานอุปกรณ์นะครับ ช่วยในการเข้าระบบ ในที่นี้นะครับเขาจะบอกว่าคุณยังคงอยู่ในระบบหรือไม่ หรือคุณจะเลือกตรวจทานอุปกรณ์นะครับ ในที่นี้นะครับถ้าถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราจำรหัสผ่านได้แล้ว เราสามารถตรวจทานอุปกรณ์ได้เลยนะครับผมอลองดูอ่าเห็นปะครับ ให้เราเช็คดูนะครับว่าไออุปกรณ์ที่เข้าอยู่เนี่ยครับ มันคืออุปกรณ์ที่เราใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับผม ในที่นี้ผมใช้ Oppo เอ ห้า เอส นะครับ มันคือของผม อันนี้ถูกนะครับ แล้วสถานที่นะครับ ใช่ไหม ถ้าใช่ก็โอเค แต่ถ้าไม่ใช่กดออกจากระบบทุกอุปกรณ์เลยนะครับ อันนี้ อ่า นะครับ อันนี้คือการเช็คนะครับ อันนี้ผมปกติดีผมก็ออกนะครับ เพียงแค่นี้ครับ เราก็เสร็จแล้วนะครับในการเปลี่ยนรหัส Facebook นะครับ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนรหัส Facebook ตรงนี้นะครับ เพียงไม่กี่คลิกเราก็จะได้รหัสใหม่ละ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ คุณผู้ชมต้องจำรหัสผ่านใหม่ให้ได้ ทางที่ดีจดโน้ตไว้เลยครับ จะได้พอถ้าเราเผลอลืมนะครับ เราจะได้ดูจากโน้ตนี้นะครับ เพื่อ backup ข้อมูลเอาไว้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆนะครับผมนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วนำไปประยุกต์ใช้ดู ผมว่าน่าจะช่วยได้พอสมควรเลยนะสำหรับคนที่นะครับจำรหัสผ่านไม่ได้นะ แต่เข้าเฟซได้อยู่นะครับนะครับ อันนี้ขอย้ำเนาะโอเค เพื่อที่แก้ปัญหาที่ว่าเราจะเปลี่ยนมือถือ หรือจะเอาไปใช้เครื่องอื่นนะครับ ใช้ในคอมอะไรแบบนี้ครับ เราก็สามารถเอารหัสที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ ไปล็อกอินเข้าจากเครื่องอื่นได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะครับผม ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ